ก้อยปลานิลพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้องจ๋า เป็นจั่งใดจ้า น่ากินบ่จ้า ตาแซ่บบ่ เสียงจิโปมก็ดังดังพี่น้องจ๋า ก้อยใส่ปลานิลให้มันแล้วซะบ่ฮึ <laughs> เอาจั่งซั้นบ่เนาะฮึ พี่น้องจ๋า จั่งแม่นเนาะ เสียงดีคักพี่น้อง <laughs> มันจั่งสิเงียบเนาะ สวัสดีจ้า เพื่อนๆ จ้า มื้อนี้ตรีญาพาแซ่บสิพามาทำเมนูก้อยปลานิลเป็นตอนๆ คั้นน้ำบักนาวจ้า ไผเคยกินคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เด้อจ้า ว่ารสชาติเป็นแนวใดนะจ้า มื้อนี้ก็มาเตรียมเครื่องกันเลยจ้า เอาปลานิลของเฮาที่ซอยๆๆ เอาแล้วเอาเนื้อมันนะจ้า เอาไปแช่กับน้ำบักนาว แล้วก็คั้นเอาน้ำคาวออกก่อนนะจ้า เสร็จแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องใบมะกรูด หอม กระเทียมซอยเด้อจ้า แล้วก็ใส่อันบักพริกหน่วยจักหน่อยนะจ้า เพิ่มความเผ็ดแล้วก็สีสันนะจ้า หลังจากที่เราได้เนื้อปลานิลที่เราคั้นบักนาวแล้วนะจ้า ก็มาใส่บักพริกป่น เสร็จแล้วเราก็ข้าวคั่วเด้อจ้า ที่เราตำไว้ เราตำเองเด้อจ้า มันสิหอม มีกลิ่นหอม แล้วก็เฮ็ดให้นะคะ ลาบปลานิลเฮา ก้อยปลานิลของเฮา มีรสชาติที่แซ่บนะจ๊ะ หอมข้าวคั่วจ้ะ ก็ใส่ข้าวคั่ว บักพริกป่นนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ผงนัวนะจ๊ะ ไผมักหลายก็ใส่หลายค่ะ มันสิได้ออกนัวๆ <laughs> แล้วก็นะจ๊ะ ใส่หอมผักชีนะคะ แล้วก็ใบเลื่อยนะคะ ลงไป เครื่องหอมของเฮาที่เฮาเตรียมไว้ ใบมะกรูดนะจ๊ะ ใส่ลงไป ปรุงรสน้ำปลา เหยาะเกลือจักหน่อยจ้ะ เพิ่มความนัว เพราะว่าน้ำปลาบางทีใส่หลายมันจะออก เฮ็ดให้เนื้อปลาของเฮามันออกรสชาติเจียวเร็ว <laughs> ให้เฮาใส่เกลือลงไปจักหน่อย แทนน้ำปลานะ เหยาะน้ำปลาเสริมจักหน่อยเด้อจ้ะ รสชาติก็สิเอาเปรี้ยวนำเด้อจ้ะ แล้วก็นัวนิดนึง หอมข้าวคั่ว บักพริกป่นเด้อจ้ะ กระเทียม หอมแดงซอย หอมเข้ากันเด้อจ้า ไผอยู่ใกล้บ้านเรือนเคียงก็มากินนำกัน มาแซ่บนำกันนะจ้า เสร็จแล้วเราก็เตรียมเสิร์ฟเด้อจ้า ตัวนี้ก็สิมีผักใบชะพลูนะคะ หรือใบนางเลิศนะคะ เอามาแกล้มนะจ๊ะ เอามาแกล้มกับก้อยปลานิลของเฮา เข้ากันคักพี่น้องจ้า แซ่บ ออกรสชาติหอมเครื่อง แล้วก็แกล้มกับใบชะพลูนะจ๊ะ เข้ากันคักจ้าพี่น้องจ้า ไผอยู่ใกล้ก็มากินนำกันนะจ้า ที่สำคัญขาดบ่ได้นะจ้า แนวแก้คาว งานนี้ต้องคู่กันของ